สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านครับ และก็สวัสดีอยู่กับผมครับ ช่องโก้แมคโครครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม กับ เจ้า Super ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกันครับ มาดูวิธีการงัดตอครับ โอ้ดากลอยเลยจานแหลมเอ้ย ขุดข้างๆก่อน เป็นงานชั่วโมงครับ วันนี้เรารับงานขุดตอยูคาเป็นงานชั่วโมงเนาะ ถ้าจะขุดเป็นไร่ กลัวขาดทุนครับ เพราะว่า ดินมันแข็งมากเลย ดูอะ เคยตะลุมเลยพี่น้อง ตอนนี้เรารับอยู่ที่ชั่วโมงพันเจ็ดครับ ขุดตอยูคาเนาะ จะถึงสงกรานต์แล้วครับพี่น้อง ฝนยังไม่ตกเลย ดินแข็งมากครับ พื้นที่ตรงนี้เราเจ้าของที่จะปลูก ต้นยูคานะครับ จะถอนตอเก่าออกปลูกต้นใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้มันหลายปีแล้วเนาะ วันนี้เรามากันสองทีมงานครับ ฝั่งทีมงานของของซุปเปอร์เนาะจะเป็น จะเป็นของรถของเสียพาดเนาะ เจ้า เอ็กซ์ เอ็ม ก็จะเป็นของทีมงานโก้แมคโครเองครับ พื้นที่ประมาณสิบไร่ครับ ประมาณสองสามวันก็น่าจะเสร็จครับ มันเป็นงานเร่งไม่ได้ครับ เพราะว่าดินมันแข็งเนาะ เราต้องค่อยๆทำครับ ถ้าเราจะไปดึงเอาดึงเอาก็พังแน่นอนครับแมคโครครับ ครับ
ไปยังไปกินแล้วบ่เขา
กินแล้วครับ กินบ้างนึงนี่ เออ เอ้ยติลุมเลยพี่น้อง ฮึบ ฮึบ กดข้างๆก่อนจานแหลม ถ้าไปดึงเลยสายกลัวสายแตกครับ ว่าจะรอขุดตอนหน้าฝนครับ แต่ว่าเจ้าของที่อยากปลูกแล้วครับ อยากปลูกต้นยูคาแล้ว ถ้าเราจะไปขุดใส่หน้าฝน ต้นยูคาก็ต้องปลูกปีหน้าครับ เพราะว่า ไม่ทันน้ำครับ กลัวน้ำมาท่วม วันนี้พาเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม มาวัดความแรงกับเจ้าซุปเปอร์ครับ แต่ผมว่าไม่ต่างกันหรอกนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เช่นกันนี้ไม่ต่างกันเลยครับ ปั๊มเครื่องตัวเดียวกันครับ ต่างกัน ต่างกันแค่นิดเดียวครับ รูปทรงนิดเดียวครับ ดูจานแหลมงัดตอกันหน่อย บางตอก็ง่ายครับบางตอก็ยากมากเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูนะว่าความแตกต่างของ เจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม กับเจ้า Super นี่มันแตกต่างกันตรงไหนมั่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากติดตาม กดไลค์กด กดไลค์กดติดตามให้ช่องโก้แมคโครด้วยครับขอบคุณครับ